รัตนาห่อเลบ้านนี้ค่ะ
พ่อชื่ออะไร
เฮ้ยพ่อสถานแม่สะอิ่ง ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนด
ฮะใครนะ
รัตนาวัฒนาสายลุงพวกนี้ไม่ใช่เลย
ใครใครใคร ใครใคร ศักดินคือใคร
พี่ชายเรา
วาสนาคือใคร
พี่สาวเรา
รัตนาคือใคร
ตัวกูเอง
อ๋อ
พี่พูดอย่างนี้
เฮ้ยอย่าจับ
หัวเราะดิ เฮ้ยกูไม่จับมึงแล้ว
เออ
พระสงฆ์
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
กูไม่ตอบกูไม่ตอบ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เฮ้ยพวกกูพูดกับชี้หน้ากู
ป้าเอาขาลง เอาขา
ใครใครใคร
โอ้ยมึงพูดกันอย่างนี้นะจะตายเร็วเลยนะ
พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ
คนแถวนี้ก็พูดกันนะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
กูอะชีวิตจริงบ้านนี้
ใครชื่ออะไร
มันจะถาม
อยากรู้ชื่ออะไรมาอยู่ได้ไง
มึงเป็นควายอ่ะ
ใครใครเนี่ยใคร
เฮ้ย
เฮ้ยใครใครเฮ้ยใครเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดมาเดี๋ยวนี้แล้ว
ใครใครที่ใคร
พระสงฆ์จัดการเลยนะในชีวิตในบ้านเนี่ย
ใคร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 เนี่ย เฮ้ยใครเนี่ย ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยตอบก่อนใครเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
เชิญออกจากบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคนมาแอบยิงมึงเนี่ยคนแถวนี้ก็มองอยู่นะ
เฮ้ยใครเนี่ยใคร สรุปคือคุณคือใคร
ไม่ต้องถามนะ
สรุปคุณคือใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวพระจะจัดการ
สรุปคุณคือใคร
คนในบ้านนี้
ชื่ออะไร
ไม่ต้องถามกูเลย
เอาเอาเป๋าตังมาไม่ไม่ถาม
โอ้ ยเย้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้แม่เจ๊
เฮ้ย
ช่วยด้วย เดี๋ยวมากันแล้วนะเพื่อนพี่โนดบอกงี้เลย
ใครสรุปคือใครเนี่ยใครเนี่ยใครบอกก่อน ถ้าไม่บอกฉันต้องเอาเป๋าตังตรวจนะ
เฮ้ย เดี๋ยวมากันเต็มเลยพระสงฆ์จัดการน่ะ
พี่ พี่แกอยู่ซินี่ผมเคยให้หน้าแก งั้นแกจะให้หน้าแก เน้นเน้นเน้นที่หน้าแกพวกแกมองนะเอามาอยู่ตรงนี้ ใครสรุปคุณคือใคร คุณคือใคร
เจ้าของเป็นลูกของพ่อแม่บ้านนี้
พ่อชื่ออะไร
พ่อสถานแม่สะอิง
แม่ มีใครอีก
เออศักดินรัตดาวาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
รัตนาคือใคร
กูเอง
ศักดินคือใคร
พี่ชาย
วาสนาคือใคร
พี่สาว
บุญญาคือใคร
เดี๋ยวคนมาแล้วแอบยิงก็บอก
ยาย่าคือใคร
เฮ้ย
ศักดินคือใคร
ไม่ต้องถามนะ
วาสนาคือใคร
มึงคือใคร
คน
ควาย เดี๋ยวคนตำรวจเขาบอกแถวนี้จะแอบยิงแล้วนะรัตนาเฉยๆไว้คนบ้านใต้พูดกันหมดเลย
เฮ้ยคือใครคุณคือใคร
อย่าอย่าอย่างนี้เลย เดี๋ยวเธอนะพระสงฆ์สั่งเราหลายเรื่องเลยนะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดนะ
เฮ้ยใคร คุณคือใคร
กูคนบ้านนี้มึง
ชื่ออะไร
มึงคนที่อื่นพระสงฆ์กำลังกระทืบเลย
ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ต้องถามกู
พ่อชื่ออะไร
นี่
พ่อชื่ออะไร
กูไม่ตอบมึงนะกูเฮ้ย
พ่อพ่อพ่อชื่ออะไรเออตาย
ไอ้สัส มึงนะคนแถวนี้ก็หมั่นไส้กันแล้วนะ พวนพี่โนเขาบอกถึงเบอร์แล้วนะรัตนาผมไม่พอใจเลย
ตอนแกเบอร์ เฮ้ยคุณคือใคร
ไอ้แม่ยัด
คุณคือใคร
ไอ้แม่ยัด
คุณคือใคร
ไอ้สัตว์
คือใคร
มันจะมาถามกูนะความจริง
น้ำลายออก
พระสงฆ์เขาจัดการแล้วนะให้คนมาแอบยิงคนนั้นตายเขาพูดกันน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือเสียง เฮ้ยคุณคือใครเฮ้ยถามว่าคุณคือใครคุณคือใครคุณต้องตอบ
โอ้ย จิ้มกูแรงเลยแม่ มึงจิ้มกูแรงเลยนะไอ้แม่
เอ้ยคนไหน
ยัด ไอ้สัตว์
เอ้ย
แม่งนี่
เอ้ยเอ้ย
มึงนะคนเขาบอกเขาจะแอบมายิงกันหมดเลยช่วยมโนดนะ
คุณคือใคร
โอ้ยกูไม่ตอบมึงหรอก ชีวิตจริงกูรู้อยู่ในใจแล้วพวกมึงแล้วพระกำลังสับ
เฮ้ยคือใคร
กระแทกกูแรงเลยเนี่ย
ใครเนี่ย
ไอ้นี่เนี่ย
ใครเดี๋ยว
กูให้คนแถวนี้มาแอบยิงมึงเลยนะเขาพูดกับกูไว้นะ
ก็ถาม เขาพูดว่าไง
บอกจะแอบยิงไอ้นี่มันนะ
ยิงยิงเรื่องอะไร
มึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
แล้วคนที่ไหน
เอ้ยเอ้ย
คุณคือใคร
พระสงฆ์รู้หมดเลย
คุณคือใครคุณตอบผมก่อน
กูไม่ตอบมึงหรอก
คุณคือใคร
นี่คือความฝันของกูนะหรือความเป็นจริง
ศักนิน แม่สถานคือใคร
เฮ้ย
พ่อสะอิงคือใคร
เฮ้ยมึงบัญชาการปากอย่างนี้นะมึงไม่ใจคน
พ่อสะอิงคือพ่อผมเองครับ พ่อสะอิงแม่สะอิแม่พ่อสะอิงแม่สถาน ด่านในรัตนารัตนาคือคนที่ขโมยของผมไป เฮ้ยคุณคือใครนะคุณไม่ตอบเย้ยคุณก็ตอบมาก่อนสิ
ไอ้แม่ เย้ ช่วยด้วย มากันแล้วนะเสียงดังอย่างนี้เขาบอกใช้ได้เลย
ใคร
ใช้ได้เลย
คนแถวนี้เขาพูดกันนะเพื่อนพี่โนด
เสียงดังนี้ใช้ได้เลยเหรอ
เนอะเสียงดังพอประมาณเขารู้
โอ้พอมาเลย
พวกมึงไม่ใช่ชีวิตจริงเลยพระสงฆ์เขาพูดกัน
เฮ้ยแล้วคุณคือใครล่ะคุณก็ตอบผมมาก่อนดิ
กูคือคนในบ้านนี้
คุณคือ ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
กูไม่ตอบมึงนะไอ้เหี้ย
อ่ะไม่ตอบไม่ได้
เฮ้ยมึงก็มาพูดไม่ได้
ก็พูดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตายพระสงฆ์พูด
ใครจะตายทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์
ด่านะ
โอ้ย
เอาด่าทำไมเอาด่าทำไมด่าทำไม
แม่มึง มึงนะ พี่โนดเขาจะมากันแล้ว
ด่าตบปากเลย
มึงทำกูอย่างนี้นะกูใช้แอบยิงเลย
ใครทำ คุณจะด่าผมเฮ้ย
เฮ้ ย
เสียงมาก่อนเลย
เนื้อชีวิตจริงเนี่ยจะจุกเจ้าหนาดานในมโนด
ป้าเอาขาลง
มโนด อะไรมโนด
ทำกันอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยคุณคือใครล่ะ
ไม่กูไม่ตอบมึงหรอกนะเดี๋ยวพัก
พ่อสถานคือใคร
เฮ้ยพ่อแม่กูในไส้
พ่อชื่ออะไร
เฮ้ยไม่ตอบมึงหรอก
พ่อชื่ออะไร
พ่อแม่ในไส้
มึงไอ้พ่อชื่ออะไรล่ะ
สถาน
เฮ้ย
เอ้ย
มา
หมา
นี่แหละ
เป็นพ่อเป็นพ่อแม่ในไส้เลยป้าจ๋า
เฮ้ยคุณคือใคร คุณคือใครผมจำคุณไม่ได้
คนแถวนี้ก็บอกจะเอาอะไรมาฟันหน้าเลยนะ
อ๋อคนแถวนี้ อ๋อเป็นคนเป็นเป็นคนแถวนี้โทษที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 
เขาจะ เขาพระสงฆ์สั่งเลยนะ
สั่งว่าไงอะ
เขาก็พูดกันเลยก็ให้อะไรมาสับหน้าพวกมัน
เอฟ ซี ใครสนใจ
มีปืนกันเป็นแถวเลยนะ
ผลิตภัณฑ์ดรพีเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องครับมีน้ำปลาร้านะครับมี หลายๆอย่างปลากระป๋องกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟกินให้ดีดน้ำผึ้งป่ายาสีฟันครับ แล้วตอนนี้ใครอยาก มีตกงานเราเปิดรับสมัครเซลล์ทั่วประเทศเราเปิดสาขาที่กรุงเทพเลยนะครับ เฮ้ยคุณคือใครนะ
ไอ้แม่เหี้ย
เฮ้ย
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 มึงมาตบกูอย่างนี้นะ
ไม่ได้ตอบเลย
คุณนี่คนก็ได้ยินเสียงพวกเขาก็ทยอยมากันนะเพื่อนมาโนดนะ
ผมถามว่าคุณคือใครอ่ะ
ก็คนบ้านนี้อ่ะ
ชื่ออะไร
มึงไม่ต้องมา
คุณต้องตอบผมว่าคุณชื่ออะไรผมจะได้ไป
แล้วมึงชื่ออะไรกันมันอยู่บ้านกูเนี่ยนาด้านพระสงฆ์
ผมชื่อฮอเล
เอ้ยพระสงฆ์พูดว่าไม่ใช่เลย
ผมชื่อฮอเล
เขาเอาทุนตีนถีบกันเป็นแถวเลย เขาพูดถึงแต่พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
เฮ้ยแล้วคุณคือใครแล้วคุณคือใคร
มึงมึงไม่ต้องมาถามกูหรอกนะ
แล้วคุณคือใครสรุป
กูรู้ตัวกูดีแล้ว
ชื่ออะไร
ไม่ต้องถาม
ต้องตอบสิ
ไอ้แม่
เอ้ยอย่าด่า
แม่มึงนะ
อย่าด่าอย่าด่า
ช่วยด้วย เดี๋ยวเสียงอย่างนี้บอกเขาจะมากันแล้วนะถือปืนด้วยเลยเพื่อนพี่โนด
คุณอย่าด่าได้ไหม
เฮ้ยมึงอะไรนะพระสงฆ์เขาพูดเลยนะ
พูดว่าไงอะ
ใจเย็นๆนะรัตนาคนบ้านใต้รู้กันหมดแล้วถือปืนกันแล้ว
อยู่น้ำเลย
ถือปืนเป็นแถวจริงๆด้วยเพื่อนพี่โนด พระสงฆ์พูดอย่างนี้นะใจเย็นๆนะผมจะช่วยเหลือเนี่ยเทศในวัดแล้ว
เฮ้ยแล้วคุณคือใครอ่ะ คุณคือใคร
กูไม่ตอบมึงหรอก
เฮ้ยแล้วคุณคือใคร
มึงกระแทกกูทำไมเดี๋ยวพี่โนดก็ยิงมึง
ป้าเอาขาลง เอาขาลง เดี๋ยวตั้งเข่าขาขา
ก็นั่งเนี่ยเนี่ย
ขาลง
พูดกันอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าวาสนาก็บังเกิดแล้วพระสงฆ์เสกแล้ว ศักนินรัตดาวาสนาดานัยมาโนรัตนาวุ
แล้วคุณคือใครแล้วคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรอ่ะคุณตอบมาก่อนเลย
ไอ้แม่ไอ้
เอ้ยเอ้ยคุณชื่ออะไร
ช่วยด้วย เมื่ออย่างนี้นะเสียงบอกว่าพอพอได้ยินแล้วนะ เพื่อนพี่โนทั้งนั้นเลยถือปืนกัน
แล้วคุณชื่ออะไรคุณก็ตอบมาดิ
กูไม่ตอบมึงหรอก
คุณต้องตอบ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยไม่ใช่ในบ้านกูเลยนะ
ผมบ้านหลังนี้
เฮ้ย
คุณบ้านหลังไหนอะ
พระสงฆ์สับแล้วสับอีกเลย
พ่อสถานแม่สะอิ่งศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาตายไปแล้ว
มึงตาย
ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่
เอ้ยกูรู้อะไรดีๆนะในวัดเนี่ย
เอาพูดมารู้อะไรดีพูดมา
กูไม่พูดฟังหรอกพระสงฆ์บอก
ต้องพูดต้องพูดอ่ะพูดมา
พระสงฆ์สั่งเลยนะ
พูดฟังว่าไง
เขาด่าเลยนะคนไม่ใช่บ้านเธออ่ะ
เขาด่าว่าไงมั่งอ่ะ
เอ้ยเขาสับแล้วก็ทำกันตามประเพณีเลยนะ
เขาสับยังไงเขาสับยังไงเขาสับยังไง
บอกคุยกับ ในพี่ชายเธอแล้วนะ
เขาสับยังไง
สับให้ตาย
ตายยังไง
เดี๋ยวก็ตายเนี่ยชีวิตจริง
เดี๋ยวตอนเย็นไปช่วยถอนหญ้าพริกด้วยโอเคแค่นี้แหละ
เฮ้ยไอ้แม่เย็ด ชีวิต